นี่พรรษายังไม่นานนะเนี่ยอีก4 เดือนโอ้อีกสี่ศีลไม่ใช่4 เดือน อันนี้ไป8 ศีลนะ12 ศีล นี่นับไปนับไปวันมืดวันแจ้งวันมืดวันแจ้งวันมืดวันแจ้งไปก็นับไปนับไป ถ้าพูดตาม <coughs> ความจริงนับลมนับแรงไปอย่างนั้นน่ะไม่ได้อะไร ผ่านไปผ่านไปวันหนึ่งมืดไปวันหนึ่งสว่างไป ถ้าไม่คิดถึงตัวเองก็ไม่ได้อะไร แต่วันเดือนปีมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้คนได้วินาทีหนึ่งก็ไม่ทำ ฝรั่งเขาว่า time is money ว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองเขาเอาเวลา มาผูกคอเขา เวลาไม่ทำใครให้ได้เงินได้ทองหรอกมีแต่คนมาทำเอา จะไปเชื่อฝรั่งเพิ่มไปเลย เราไม่ได้ว่าไปออสเตรเลียไปว่าพูดถึงฝรั่งไม่ใช่เวลาเขาไม่ทำอะไรคนหรอก มีแต่คนน่ะทำเอาหรอก ไม่เห็นย่ามเล็กๆก็หาไม่เห็นเนี่ย นี่ก็พูดอบรมมาเรื่อยๆมา มีความฉลาดก็ไปปกครองตัวเองได้ ทำนี้ถ้าไม่ได้เอาไปคิดไปอ่านก็ผ่านไป ยิ่งไม่สนใจก็ผ่านหูไปเฉยๆไม่มีอะไร ถ้าใครฉลาดก็น้อมเข้ามา ตรงเองผิดที่ตรงไหนแก้ไขตัวเองนี่ว่าทำนี้เพื่อปลดเปลื้องตัวเองออกจากทุกข์เรียกว่านำมาแก้ไขตัวเอง บรรดาพุทธเจ้าภาษาวกทั้งหลายจึง เป็นผู้บริสุทธิ์ล้วนๆท่านแก้ตัวเอง เข้าสู่นิพพานหมด ดังนั้นเป็นสมมุติที่ออกว่าเข้าสู่นิพพาน เราจะไปคาดความหมายก็ไม่ได้เพียงแต่มายึดเหนี่ยวเป็นเครื่องดำเนิน มาแก้ไขตัวเอง รู้ใจนี่ยากนะ ท่านจึงให้อาศัยการบำเพ็ญบุญ บุญเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจเป็นเครื่อง ชำระชะล้างจิตใจที่สกปรกโสมม มาแต่กลับไหนกันไหนจนนับไม่ถ้วน แต่พวกเราอยู่ด้วยกันทั้งหมด นี้ก็ไม่ทราบว่าเรามาเกิดมาจากไหน มาจากทิศใดแดนใดไม่รู้ เพราะไม่มีเครื่องตรวจสอบ ถ้าไม่เอาภาคปฏิบัติเข้าไปแก้ไขตัวเองอย่างไรก็ไม่มีวันเจอ เจอก็แต่อารมณ์เพียงแต่ผ่าน คิดไปอันนี้ก็ผ่านไปคิดไปนั้นก็ผ่านไปเช่นว่า อารมณ์สัญญานิจจาจำมันนี้แล้วก็ เสื่อมไปแล้วก็จำมันนั้นก็เสื่อมไป ท่านว่าสัญญานิจจา ความจำก็เสื่อม เอาคงที่ดีงามกับอะไรไม่ได้ ธรรมนี้เป็นคงที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นที่แน่นอนแก่ตัวเอง ถ้าใครนำไปใช้นำไปปฏิบัติ คือสวากขาตธรรมนี้ทำให้บุคคลผู้นั้น มีแต่ก้าวเดินในทางความสุขความสมหวังสงบร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป ไม่มีทำให้ท้อแท้อ่อนแอไม่มี มีแต่กิเลสอย่างเดียวทำให้ท้อแท้อ่อนแอขี้เกียจมักง่ายเห็นแก่ตัวกิเลสนี้เป็นภัยมาแต่ไหนแต่ไหนนะมา พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็น ด้วยพระปรีชาญาณฟังดูสิพระปรีชาญาณ ไม่ใช่รู้ด้วยความคิดด้น เดาแบบปุถุชนคนมีกิเลสมาด้นมาเดาคิดกัน รู้แล้วขาดไปเลย และไม่ได้เปลี่ยนไปอีก ไม่ได้ปรับปรุงอีก พอรู้แล้วเป็นของจริงล้วนๆล้วนๆอันนี้คือทุกข์อันนี้คือสุขอันนี้คือความชั่วช้าลามกตัดตรงไหนแน่นอนแน่นอน เป็นความขี้เกียจมักง่ายอันนี้เป็นโทษแก่ หัวใจของสัตว์โลก ทุกตัวสัตว์ไม่ทำให้ดีขึ้นเลยนะ ตัดไปคำนี้ก็จริงอยู่อย่างนั้นตลอดเช่นโกหกไม่ดีอย่างนี้ ใครโกหกก็ไม่ดีตลอด ยุคนี้สมัยนี้เป็นการโกหกกันมากมายก่ายกองเราก็พิจารณาเอาไม่ต้องดูถูกผู้หนึ่งผู้ใดไม่ต้องดูถูกใคร ดียังไงที่โกหกกันไว้เนื้อเชื่อใจกันได้เหรอ มีแต่สร้างโลกสร้างโลกสารให้มีปัญหายุ่งเหยิงวุ่นวายกัน ทุกแห่งทุกหนตำบลหมู่บ้านตลอดครอบครัวผัวเมีย ไม่มีความสุขความสมหวังไม่มีความเจริญไม่เนื้อเชื่อใจกันไม่ได้เลย นั่นละธรรมฟังดูสิ จึงว่าธรรมนี้เลิศจริงๆ เอาแม่ปรับปรุงจิตใจของเรานี้มันเคยโกหกมากี่กับกี่กันเคยหลอกลวงต้มตุ๋นกันมาให้ร้องห่มร้องไห้ก็เพราะเจ้ากิเลสตัวนี้เอง ก็เอามาปรับปรุงที่จริง ปรับปรุงวันละเล็กละน้อยต้องพยายามสู้อดสู้ทนพยายามปรับตัวเองด้วยสติด้วยปัญญาประคับประคอง การจะพูดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเพิ่มอย่าเติม เพิ่มมันก็ไม่ดีเหมือนเพิ่มโทษให้ตัวเอง คนอื่น เขาไม่ดีก็ไปเพิ่มโทษขึ้นมาปรุงขึ้นมาหาเรื่องหาราวยุ่งเหยิงหาเรื่องใส่เขาใส่ความเขา เหล่านี้มีแต่เรื่องโทษเรื่องบาปเรื่องกรรมใส่ตัวเองทั้งนั้น เราเชื่อพระพุทธเจ้านี้ย่อมมีวัน ปลดเปลื้องเบาทุกข์ออกจากหัวใจของเราเป็นลำดับลำดาไป หากเราเชื่อหัวใจเราที่มีกิเลสล้วนๆเราเชื่อกันมาเท่าไหร่ ใครก็เกิดมานานพอสมควรรวมทั้งอาตมาด้วย เท่าที่คิดบัญชีดูแล้วที่เชื่อกิเลสไม่มีอะไรเลยมีแต่ความเสียเปรียบมีแต่ความเศร้าหมองใจมีแต่ความเหี่ยดแห้งใจ มีแต่ความต่ำใจมีแต่ความทุกข์ใจมีแต่ขาดทุนล้วนๆล้วนๆนั่นแหละกิเลสท่านยังว่ากิเลสเป็นไฟ เผาอยู่อย่างนั้นพวกเราก็เผากันอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีทางออก อยู่ด้วยกันก็ไม่มีทางออกนอกจากเอาศีลเอาธรรมเข้าไปปรับปรุงแก้ไขคือความซื่อสัตย์สุจริตอย่างที่พูดแล้วให้ฟัง บรรดาพี่น้องทั้งหลายทุกๆคนที่มาฟัง ถ้าพูดให้สวยงามกรุณานำไปยึดไปเหนี่ยว นี่คำว่าพูดให้สวยงามคือกรุณา ยึดเข้ามาเป็นเครื่อง บังคับจิตใจของตัวเองให้คงที่ดีงามอยู่ในความซื่อสัตย์สุจริตอย่าโกหกพกลมอย่าหลอกลวงต้มตุ๋นซึ่งกันและกันอันนี้เป็นพิษเป็นภัย นับไม่ถ้วน ควรลดลงแล้ว ควรเห็นโทษกันแล้ว ไม่เห็นโทษก็เจออยู่อย่างนี้ปัญหาเจออยู่อย่างนี้ถ้าไม่อยากแก้ก็มีแต่ไฟเผาโลกทั้งหมดถ้าโกหกกันทั้งโลกก็เป็นว่าไฟเผาโลกทั้งหมดไว้เนื้อเชื่อใจกันไม่ได้ ตายใจกันไม่ได้สิ่งเหล่านี้เป็นโทษอย่างเดียว นี่ทั้งพูดถึงเรื่องกิเลสมีอยู่ในหัวใจผู้ใด พระก็ต้องมีโยมก็ต้องมีถ้ามีกิเลสประเภทนี้ มีอยู่มันหักมีเล่ห์มีเหลี่ยมมันหักเอาเปรียบเอารัดอยู่ในตัวของมันเอาเปรียบเอารัดใคร เอาเปรียบเอารัดคนอื่นก็เท่ากับเอาเปรียบเอารัดตัวเองทำลายตัวเองลงไปหมดศักดิ์ศรีดีงามจากเพศมนุษย์ นั่นแหละธรรม นี่พูดให้ฟังเตือนให้พวกเราเข้าอกเข้าใจไม่ดูถูกผู้หนึ่งผู้ใด ใครเป็นใหญ่เป็นโตขนาดไหนก็ใหญ่มาขึ้นชื่อว่าโกหกแล้วเป็นโทษอย่างเดียว มีแต่ทำทุกข์ กลับไปหาตัวเองทั้งนั้นแม้จะโกหกคนอื่นก็ย้อนกลับมาหาตัวเอง เมื่อเขารู้คนทุกสิ่งทุกอย่างคือคนนั้นเป็นคนโกหกใหญ่ขนาดไหนแม้แต่ให้ชื่อใหญ่ขนาดไหนขึ้นชื่อว่าโกหกเขาไม่พอใจทั้งหมดแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ไม่พอใจ อย่าว่าเลยไปโกหกเขา โกหกสุนัขเขาก็ไม่พอใจ โกหกไก่เขาไม่พอใจพระพุทธเจ้าจึงตรัส แม่นยำที่ว่าปรีชาญาณเครื่องรู้เครื่องเห็น นี่เกิดมากับไหนกันไหนถ้ายังโกหกกันอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีอะไรเจริญรุ่งเรืองขึ้นเลย นี่หากจะปรับปรุงแก้ไขก็ต้องปรับปรุงแก้ไขต่างคนต่างปรับปรุงหัวใจของแต่ละดวงละดวงนี้เป็นทางสายเดินที่ร่มเย็นเป็นสุขแก่พวกเรา ปรับเลยว่างั้นเอาไปปรับเลยหรือกรุณานำไปปรับทุกวันทุกวัน จิตใจจะได้ดีขึ้นจิตใจจะได้มีความสงบร่มเย็นจิตใจจะไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยม ทำอะไรมั่นคงแก่ตัวเองแน่นอนแก่ตัวเอง จึงจะมีสมบัติ มีมากมีน้อยก็ค่อยเจริญรุ่งขึ้นไปเรื่อยๆเพราะธรรมนี้สนับสนุนคือความเจริญรุ่งเรืองแก่พวกเรา นี่จึงพูดให้ฟัง มาก็มาเนี่ยทำอย่างอื่นฝากไม่เหมาะ พวกเรามีโทษด้วยกันทุกคนถ้ายังมีกิเลสนะแต่อย่าไปดูถูกซึ่งกันและกันดูหัวใจตัวเองนะ คนอื่นก็เช่นเดียวกัน ผู้หญิงก็ตามผู้ชายก็ตามผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ตามตลอดภิกษุสามเณรก็ตามดูหัวใจตัวเองว่ามันมีโทษอยู่อย่ามองโทษของคนอื่นมองตัวเอง ทีนี้มาวัด เตือนบรรดาพี่น้องทั้งหลายที่มาเกี่ยวข้องต่างคนก็ต่างหวังบุญเจตนาดีด้วยกัน แต่พอมาถึงมันหักเป็นหักหลงลืมอย่ามาเชื่องมาชินกับพระกับเณร ท่านอยู่ยังไงพระเณรก็เหมือนกันอย่าไปเชื่องชินซึ่งกันและกัน นานไปก็คุยกันเป็นฝูงเป็นหมู่เป็นพวกผลสุดท้ายไม่อะไรดีขึ้นทั้งที่ธรรมนั้นสอนพวกเราไว้ดีเยี่ยม บอกไว้ทั้งฝ่ายพระก็ให้อยู่ตามเพศของเพศสมณะทั้งฆราวาสก็อยู่ให้พอเหมาะกับเพศของฆราวาส นะให้รู้จักฐานะซึ่งกันและกันให้รู้จักสูงจักต่ำอย่าเอาอิสระเสรีแบบกิเลสมาใช้ พูดตรงๆก็คือแบบหมากิเลสแบบหมาอิสระกิเลสแบบหมาไม่มีความละอายเลย ไม่มีสูงมีต่ำคือหมา มีคำว่าอิสระกิเลสกิเลสอิสระกิเลสแบบหมา อันนี้ใช่ไม่ได้ มีสูงมีต่ำแต่เราก็ยังมีลูกมีพ่อมีผัวมีเมียต้นไม้ก็ยังมีสูงมีต่ำเราก็ยังมีสูงมีต่ำนั่นให้รู้จักควรกับพระสงฆ์ไม่เข้าใจต้องถาม บรรดาให้รู้จักเอาธรรมนี้ปกครองพวกเราถึงว่าสวากขาตธรรมนี้เหมาะสมกับพวกเราทุกกาลทุกสมัยให้ความร่มเย็นเป็นที่แน่ใจตลอดกาล มีคนจึงนำไปคิดไปอ่านด้วยกัน มีเราอยู่ด้วยกันให้รู้จักพระก็อยู่แบบพระ นานไปมันหักเป็นเพราะเคยเห็น มาอยู่ด้วยกันมากๆดูให้พอเหมาะอย่าคุยอย่าพูดกันดูสิพระ หากเราไม่ภาวนาก็อย่าไปกวนคนอื่นมันจะเป็นบาปเป็นกรรมผู้ท่านภาวนาก็มี ท่านอยู่เฉยๆไม่พูดเราไม่เคยภาวนาจิตท่านหากเป็นหลักธรรมชาติของที่จะเหี้ยมหันกิเลสหากเป็นหลักธรรมชาติของท่านเอง หากองค์ไหนเป็นท่านรู้ของท่าน นั่นหากเป็น วิธีฆ่ากิเลสอยู่ในหัวใจของท่านเองความสงบของท่านอยู่อย่างนั้นไอ้เราไม่เคยฆ่ากิเลสให้ฆ่าให้มันสงบลงไปดูสิ มันจะได้เห็น จะไม่ได้มาขัดแย้งซึ่งกันและกัน แต่กิเลสชอบขัดแย้งธรรมตลอดไม่ว่าอยู่ใครผู้ใดพระสงฆ์ก็เหมือนกันหัดขัดแย้งอำนาจกิเลสนี้เป็นอย่างนั้น จึงเป็นเหตุให้เราดีขึ้นไม่ได้ ธรรมนี้ถ้าเดินตามดังที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ไม่มีทำให้พวกเราเสียหายแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวแต่ว่าเปอร์เซ็นต์หรือ ขนาดไหนยังไม่มีมีแต่ทำให้พวกเราสมบัติมีน้อยก็พยายามบำเพ็ญเถิด บุญกุศลนี้กราบไหว้พระระลึกถึงคุณสิ่งที่ดีงามซึ่งกันและกันสิ่งที่ต้องเป็นโทษอย่านึกระลึกมามันเป็นเหตุให้เศร้าหมองและมองกันในแง่ไม่ดี นั่นนี่แหละคน ทั้งโลกทั้งบ้านทั้งบ้านเราบ้านไหนเมืองไหนก็ตามถ้าดูกันในทางที่แง่ร้ายดูกันในทางโทษมองไปมองมามีแต่อารมณ์ไม่ดีนานไปก็ฆ่ากันได้เป็นฝูงเป็นโขงตายกันพินาศไปเลย นั่นแหละท่านว่าฝ่ายต่ำ ท่านจึงว่าอกุศลคือฝ่ายมืดมนอนธการ เมื่อตัวนี้เข้าไปมืดหมดเลย ไม่มองเห็นอะไรเลยฆ่ากันได้สดๆธรรมนี่มอง แม้จะมีกิเลสขนาดไหนถ้ามีสติสตังพอเบรกพอห้าม ไม่มีภัยแก่กันและกันอันนี้เรียกว่าเบื้องต้นต้องเบรกต้องห้ามต้องอดต้องทนต้องอย่าฝืน ต้องฝึกอย่างนี้ วิธีดำเนินต้องดำเนินอย่างนี้ มันไม่ใช่ดำเนินแบบสะดวกสะดวกไม่มีความสะดวกในธรรมไม่มีการฝ่าฝืนจิตใจง่ายเมื่อไหร่ ยกตัวอย่าง นาเราอย่างนี้ มันต่ำเราก็ต้องยกคันนาขึ้นมามันง่ายหรือยกคันนา ต้องทำต้องลำบากลำบนกว่าจะมีน้ำขังในไร่ในนา ต้องลำบากลำบนเบื้องต้นต้องเป็นอย่างนั้นทบทวนดูสิอะไรสะดวกขึ้นมามีไหม แม้เราเกิดมาก็ อยู่กับพ่อกับแม่พ่อแม่ก็เลี้ยงดูแลเราจะเลี้ยงวิธีไหนก็ตามจะต้องลำบากลำบนกว่าจะใหญ่จะโตขึ้นมา จากนั้นจึง หาครูหาอาจารย์พ่อแม่ที่ดีต้องหาครูหาอาจารย์ที่ดีเชื่อมสอนแนะนำให้ความรู้ความฉลาดเพื่อปลอดภัยไม่เป็นมีปัญหาในชีวิตเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายเหรอ มีแต่เรื่องประคับประคองมีแต่เรื่องป้องกันแต่มันดีต้องทำดังที่เทียบให้ฟังแล้วเหมือน เราทำคันนา เราต้องทำขึ้นมาแล้วเพื่อขังน้ำในนาเพื่อจะได้ค้าได้ประโยชน์ให้เป็นประโยชน์ต้องทำอย่าเอาความสะดวกของขี้เกียจมักง่ายมาอวดมาอ้างซึ่งกันและกันหรือมาแสดงมันไม่ดีเลย นำไปคิดไปอ่านได้ทุกคนสิ่งนี้อยู่ในผู้ใดก็ไม่ดีอยู่ในครอบครัวไหนก็ไม่ดี แม่ล้างถ้วยล้างจานด้วยความ ขี้เกียจมักง่ายก็ไม่ดีทำอาหารด้วยความขี้เกียจมักง่ายอันนี้ไม่ดีทั้งหมด แต่ใจมันชอบแบบดีอย่างเดียวแต่ไม่ปรับปรุงอันนี้จะดีขึ้นได้อย่างไร ต้องปรับปรุง ต้องเอาธรรมพระพุทธเจ้านี้ปรับปรุงคอยปรับปรุงแก้ไขพวกเราพวกเราจะมีวันเจริญรุ่งเรืองขึ้น วันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากขอให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายที่ตั้งอกตั้งใจมาศึกษาและกรุณานำธรรมนี้ไปยึดเหนี่ยวน้ำใจทุกวันทุกวันเพียรทุกวันเถอะ พวกเราจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขนับแต่วันนี้ขึ้นต่อไปจนถึงวันสุดท้ายแห่งชีวิต ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่สมหวังเก็บเอาบุญใส่หัวใจแล้วไปอย่างสง่างาม สุขโตนั่นละเอาละการแสดงธรรมวันนี้ก็ไม่ต้องมากวันนี้พอ เป็นจังหวัดนะจากรถปีที่หลวงพ่อ นี่แหละขัน ยังหน่อยยังงุมหาได้สั่งเลย เจ็บเงินเจ็บทองเลยได้จะประมาท แก่ตัวมาคือพ่อคือหลวงพ่อมันเบิดไปเด้รีบหารีบอย่ามองไผเด้ เช่นเงินเช่นทองเลยเด้ อย่าหวังเพิงไผเพิงเจ้าของนี่หลวงพ่อเตือนเด้ นี่เราเตือนนี่เราบอกเลยนี่เราบอกความแน่ใจบอกเพื่อความแน่ใจเลยว่า เขาบอกความแน่ใจเขาบอกว่าเงินนั่นเนี่ยสลึงหนึ่งวัน ผู้จักบอกว่าต่างเขาบอกว่าเงินอย่างแม่แต่สลึงหนึ่งนี่นะเข้าใจไหมผู้จักไปตั้งประกาศผู้จัก หลวงพ่อบอกมือดีบอกว่าเงินนั่นแต่สลึงหนึ่งว่าอย่างนี้ บอกเลยไปแก้ไขดีว่า อันนี้เป็นทางสายเดินเยอะเด่นบอก ไปท่านนั่นแหละพวกสวัสดิ์จำไว้ให้ดี ทำไมในเทศมาถึงพุ่นจะตั้งกี่ปีเขาวัดนี่ไม่ได้ทั้งจักก้อยยังรู้นี่ยันมันบ่ได้เด่น มันเห็นอยากที่จะตายมันจะบอกมันเห็นอยากที่จะตาย ที่ว่าเลย ไป ที่ได้จะไปพักก็ละมือนี่มือใดก็เทศมือเท่านี้ก็เทศมือมากก็เทศไม่ใช่เทศเดียวจังหวะเท่าเทศจะก่อสร้างนี้เข้าเป็นด้วยกันเนี่ย ไอ้ลูกหลานเราจะบอกไงนี่ได้เกิดหลวงพ่อตายลูก เอ้สตาพ่อนี่แหละ นี่เกิดหลวงพ่อตายจำไว้ไปสอนลูกหลานนี่ ฉันไม่ฉันน้ำร้อนนานแล้วเลย ก็ดีสิไม่เห็นมีอะไรถ้าหมู่เพื่อนจะดัดแปลงแก้ไขก็ดัดสิไม่ได้บังคับต้องบังคับตัวเองสิ กินก็ได้ไม่กินก็ได้เวลามันหิวถอยหนีเวลาไม่อยากมาผมเคยพูดให้ฟังผมฝึกนั่นนะกินก็ได้ไม่กินก็ได้นี่มันสบาย นี่ไม่ได้กินหิวนี่หล่นมองเนียนจะมาเมื่อไหร่ตาจ่อน มันเกินไปมาฝึก จำให้ดีนะคุณป๊อกตาจ่อหาโคกอยู่นี่มันเกินไป จ่อมึงหัวใจสิมันอยากขึ้นขนาดไหนกูกินมาเมื่อวานนี้เป็นยังไงผ่านรีบลงไปแล้วมึงได้อะไรบ้าง แทนที่จะเอาหัวใจกูบายมาฟัน หัวใจตัวเองไม่มีนี่ นั่งเฉยเฉยแบบนั้นแหละแบบหมาวะ หมาเฉยไม่ได้เรื่อง นี่เรื่องเห็นไหมวันนี้พูดอิสระเสรีแบบหมา ไม่มีสูงมีต่ำ เอามาใช้ไม่ได้ เขาเรียกแบบหมา เราอย่าเอาพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้เลิศเลอไปคิดนะโป้ยนะเลิศเลอทำนี่เลิศเลอแน่นอน เป็นที่แน่ใจไม่เหมือนพวกเราไปเรียนมหาวิทยาลัยมา มหาวิทยาลัยไหนเราก็ไม่ว่าความรู้ความฉลาดถ้าขาดความซื่อสัตย์สุจริตลงไปทำลายตัวเองยับเลย สร้างปัญหาให้โลกให้สงสารสร้างปัญหาให้ตัวเองมากมายก่ายกองไม่มีอะไร ทีแรกก็เหมือนดีเนี่ยกลับมาย้อนกลับถ้าทุจริตที่แรกมันดีได้เงินเพิ่มขึ้นแต่ย้อนกลับทันทีกรรมตามทันปุ๊บหนึ่งปัญหา อันนี้ไม่มีปัญหาทางเดินนี้คือคนซื่อสัตย์สุจริตไม่มี ยากลำบากก็เดินไปตรงนี้ไม่มี สง่างามด้วย พูดเองสบายใจด้วยนะถ้ามีมันมีอยู่ในหัวใจนี่จะว่าไง มันจะปกปิดไปขนาดไหนก็ปกปิดเถอะท่านจึงบอกหน้าที่โลเกละโหลามะขึ้นชื่อว่าที่ลับไม่มีในโลกเอาไปรับใคร ก็ตัวเองรู้อยู่ชัดๆอยู่ในใจนั่น ท่านจึงบอกชัดเจนพระพุทธเจ้า จะไปรับใครรับพ่อรับแม่โกหกพ่อแม่รู้ว่าชัดๆว่าโกหกแน่ ไปโกงเงินเขานี่ก็รู้ชัดๆว่าโกงแน่เล่ห์ก็เหลี่ยมรู้ชัดๆว่าตัวเองนั่นแหละโทษทั้งนั้นเลย มองไม่ได้ที่อำนาจกิเลสมันปิดมืดอำนาจกิเลสเป็นมืดหรือว่า อ่ะเลิกกันมีเท่านั้นแหละ เจ็บขาที่ไม่ต้องมีหรือว่า